ด้วยนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปไลฟ์แล้ว
เรา
ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อย
โชคดีถ้ามาก่อนเพื่อนถึงได้ถ่ายเยอะกว่าเพื่อน
พี่มาแต่ตีสี่
ก่อน
สวัสดีครับ
เอาพี่ไม่เห็นใครมีมาใครมา อ้าว ไม่บอกนัดกัน
บอกว่ามาแต่เช้า
ผมมาถ่ายให้พวกน้องมัน
จานว่ะมึงไปเรียกมันมาที่สองคนนี้ดิ ไอ้นี่มันจะมาเหรอ
เดี๋ยวจะโทรถามมันอีกทีหนึ่งพี่ว่ามันจะออกมาหรือยัง
บอกกุญแจรถหน่อย
ได้ครับ
พี่เห็นหนูนะหนูกลับบ้านไม่ได้นะ
อ๋ออุ้มไม่ลืมครับไม่ลืมยังไงก็ไม่ลืม น่ารักอย่างนี้ยังไงก็ไม่ลืม
ไปใช่ไหม
ว่าแต่รถจอดอยู่ไหนแล้วครับจะได้ขับไปได้
ไม่เอารถหรอกจะไปค้นเอาของ
ไอ้มองแรกใช่หรอ
โอ้ยพี่กับ สามคนแม่กู ไปไปมาหมดแล้ว
เอาแบบกระโดดไม่ได้หรอ
ผู้หญิงอยู่สองคนข้างล่าง เออ แล้วก็ยืนสองคนเออ ไม่เป็นไร มีเหล็กเปล่าล่ะอย่าอย่าถ่าย เฮ้ยถ่ายภาพนิ่งหน่อยถ่ายภาพนิ่งนี่ไม่ติดง่ายๆนะนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ด้วย
วิดีโอพี่วิดีโอ
ทำไม่เห็นว่าคนนี้เป็นคนที่แต่งตัวไม่เรียบร้อย
แต่งตัวพร้อมมาก โอ้เหมือนเหมือนประดับยศเลยนะพี่ตอนนี้
เอาของมาก่อน
โอ้ประหยัดประหลัด
จ่าย
สดสดเลย
อาจารย์
เดี๋ยวก่อน โอ้ยไม่ได้หรอกพี่เขาต้องใช้สว่านเจาะนุ่น
คือว่าเอาลูกนั้น
เขาต้องใช้
เอาไม่ติดก็ได้พี่นาย
มึงใส่ไปเลยไม่มีใครเห็นหรอก เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยติด เออ
ออกไม่เลยตัวนี้ อันนี้ก็ออกไม่ สดร้อนๆเลยนี่
อ้าวหนึ่งสอง ครับ
เราลงเราถ่ายรูปกัน
ครับถ่ายไปเนี่ยบ่ายโมงครับได้อาจารย์ยังบ่ายโมงบ่ายโมง
แล้วทำไมเจ้านิตยาบอกว่า
เป็นอันสุดท้าย สิบเอ็ดโมงครึ่งน่าจะเป็นบริหารครับผมดูแล้ว ครับ
คุณหารชัยจะมาถ่ายรูปเรา เยอะแยะนิตยาอยู่ไหน
บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง อะไรนะ ยังยัง
ไปเที่ยวมาพี่ถ่ายรูป
มายัง
ไม่ไม่รู้จักให้มาพร้อมกัน
เห็นวนไปตั้งสองรอบแล้วนี่
ถ้าเกิดเขาถ่ายรูปแล้วเขาเอาวิญญาณไปผมหมดไปหลายเติมแล้วพี่
ใช่ คนเทพ
หลายเติบ
เทพเลย
เทพ
เทพเทพ
ไปถามอาจารย์ ไม่ไม่ไม่ได้ประกาศ สวยนะยาอาจารย์ตรงนี้มันมาข่าวว่านานนะ นานนะ
นี่ดูกล้องหน่อย
กัดกัดกัดได้ลง
เมื่อ ก็พอให้
นางนพแม่
นางนางนางอะไรนะพี่
ข้าราชเกิด
มันจะเป็นแน่นอน
พูดพูดซะแก
พูดซะเห็นเลยไหม
ชื่อสุขศรี ชื่อเล่นชื่อพี่ลูกหมี
อะไรนะพี่
ชื่อพี่ลูกหมี
แนะนำตัวเอง
นี่ก็ข้าราชการเหมือนกันครับ
เออ ไม่มีรูปเราเลยเว้ย
มามา
เออวิดีโอนะ ต่อไปเลย
ซึ่งในปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ข้างหน้าโดน เออ
มี เขาและวิทยาลัยต่างๆจึงเป็นงานต่างที่
เออ
เอาให้
โอไหมคะโอไหมคะ โอไหมคะ
โอค่ะ
อะไรนะ
โอหรือยังคะ
โอละนอ
ที่
กลัวไม่เห็น
ที่เรา
ไม่ใช่ละนี่ใคร
จากทางด้าน
มันบนงาม
ร่มไม้ในด้านของประตู
แต่อย่างนี้แล้วมันจะเหมือนตำรวจ
นะครับตอนนี้ให้ออกมาแล้วนะครับต้องรุ่งนะดอกไม้แขวนยาวแล้วนะ
โอไหมโอไหม
ชื่อ
โอโ
ชื่อ เลยนะครับตัดออกเลยนะครับวันนี้ซ้อมจริงตัดชื่อจริงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าวันนี้จะนำชื่อไปจัดเรียนปริญญาแล้วนะครับ
โอละนอ
จะนำชื่อไปจัดเรียนปริญญาแล้วนะครับวันนี้ถือว่าบรรยากาศทุกอย่างเหมือนจริงทุกอย่างจริงเป็นระเบียบที่ถือว่าเข้มงวดยิ่งกว่านี้นะครับโดยก็บัณฑิตก็ต้องฝึกไว้นะครับฝึกฝึก โดยเฉพาะเรื่องการที่สามเป็นสิ่งที่สำคัญ
ช่วงเอาปากกาเข้าไปกับไปเบ้าน้ำมัน
ผมเรียนเชิญท่าน
หมดไหมขึ้นรถนะ
อาจารย์นะครับที่ได้หอประชุมครับ
เจี๊ยบ
แนะนำตัวแนะนำตัว
แนะนำตัวค่ะ
หมอ
ขอเรียนว่า
หมอค่ะ
หมอ
ฉะนั้นขอความร่วมมือ
หมออะไร
เอาหมออบตเพนเนี่ย
บัณฑิตด้วยนะครับ
หมอดาว
ขอความเปลี่ยนแปลงบัณฑิตด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ ถ้าถ้าพูดถึงกำหนดการก็ต้องเลื่อน เข้าในหอประชุมนะครับแต่ว่า
ไล่คนขับออกไปเลย
อ๋อจิเขาไปไว้มาจากโมงค่ะจะได้โทรบอกเพิ่น
พวกนั้น โอ้ยายจอย
ฮัลโหลจอย
โอ้ ยายจอย
รุ่นกูไม่ได้พูด
ไปไปไปพี่โอ้รถผมมาจอดไว้แต่เมื่อวานเนี่ยตายมามาอัดสักสิบคนเลย
ฮะ
ขอจากลูกแม่จ้า
มา โอ้ยคนสวย
สวยเหรอวะ ว้าทำไม่ได้ ยายหน่อยเร็ว
เดี๋ยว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 เปิดนี่หน่อยเปิดนี่หน่อยขอดูหัวเข่าครับ
ความเรียบร้อย
ตอนนี้เป็นวิดีโอไปก่อน
เอาเร็ว เอาเร็วได้แล้วพี่ตายเอ้ย ตายค่ะ ปวดขาเลยได้
หันไปทางไหนเดี๋ยวนี้หันไปทางไหนหันใส่กันทำอย่างนี้เหรอ
นับ เออหันกัน
เอาสิต้องพี่ตาย
เออ
เอาเอาเอา
เร็ว
เอาเร็วๆเขากำลังจะไปรีบเลย
เขาไม่เอาพี่เลย
อะไรมือคุมพลังอย่าดูมันย่อยอยู่
อ๋อมันคือบ่ได้ มันมีสีแดง
สีแดงมันเป็นวิดีโอ
เอา
หน้าขาว